คืนมืดที่เต็มไปด้วยแสงจันทร์ ล้วนเป็นจุดเริ่มต้นของประวัติศาสตร์วันฮาโลวีน ต้นกำเนิดของฮาโลวีนเริ่มต้นในโบราณขบของชาวไอริชกลภัย ซึ่งฉลองวัน All Hallows Eve ในสมัยโบราณ ไอริชเชื่อว่าตอนเย็นนี้วิญญาณอาศัยในโลกมนุษย์เพื่อค้นหาอาหาร ต่อมาคริสต์ศาสนายุโรปพยายามเปลี่ยนแปลงความเชื่อ โดยตั้งวัน All Souls Day ในวันที่ สอง พฤศจิกายน การผสมผสานของศาสนาและวัฒนธรรมทำให้ฮาโลวีนกลายเป็นเทศกาลครบรอบแห่งความหลงใหล ในศตวรรษที่ สิบเก้า ชาวอเมริกันนำไอเดียจากอังกฤษมาปรับใช้ในสหรัฐอเมริกา เด็กๆ เริ่มประดับบ้านด้วยต้นสนและขนมหวาน เพื่อดึงดูดวิญญาณที่กำลังมาหาโดยเร็ว เทศกาลนี้ขยายตัวเป็นกิจกรรมสังคมที่ทุกคนร่วมสนุกกันในยามค่ำคืน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ การ์ตูนและหนังสือภาพเริ่มบรรยายเรื่องราวของปีศาจและมังกร สื่อสมัยใหม่ทำให้ฮาโลวีนกลายเป็นโอกาสในการสร้างสรรค์การแต่งกายและการจัดงาน บริษัทบรรจุขนมและเครื่องประดับออกแบบเพื่อเพิ่มความบันเทิงและกำไร ในยุค สองพัน การเฉลิมฉลองขยายออกสู่ระดับโลกผ่านโซเชียลมีเดียและอีเวนต์ขนาดใหญ่ แต่ละประเทศนำเสนอความคิดสร้างสรรค์ที่สะท้อนวัฒนธรรมท้องถิ่น เช่น การแสดงคาราโอเกะในญี่ปุ่น แม้จะมีการเปลี่ยนแปลงแต่หลักการพื้นฐานของฮาโลวีนยังคงอยู่ในความเชื่อเรื่องวิญญาณ การเดินทางผ่านเวลาแสดงให้เห็นว่า ประเพณีสามารถปรับตัวโดยไม่สูญเสียเอกลักษณ์ ผู้คนในปัจจุบันยังคงใช้ฮาโลวีนเป็นเวทีสร้างสรรค์ และการผ่อนคลายความเครียด จากโบราณถึงสมัยใหม่ ฮาโลวีนเป็นสะพานเชื่อมโยงประวัติศาสตร์และความสนุกสนาน จงเตรียมตัวให้พร้อมเพื่อสัมผัสประสบการณ์ที่เต็มไปด้วยแสงจันทร์และความสนุก